ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
กิจกรรม top up ในส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เติมหนึ่งเพชรได้ skin ลิงอันนี้นะครับ ก็เท่ไหมไม่เท่แล้วนะ <laughs> ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ได้หมวกอันนี้นะครับ ก็ไม่เท่อีกเหมือนกันนะ ไม่รู้เอาไปทำไม โอ้โห รอบนี้ไม่ดีเลยนะครับ top up พวกคุณเชื่อเรื่องวงล้อมหัศจรรย์ไหม ของรางวัลในตู้อย่าให้มันล่อลวงคุณเป็นอันขาด โดยเฉพาะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับเพื่อนๆ skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ ระดับตำนาน แล้วก็ชุดใหม่นะครับ วงล้อมหัศจรรย์ มหัศจรรย์จริงๆ จี เอ็ม วงล้อแห่งความเกลือ โถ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 แล้วก็มาถึงกิจกรรม top up ในส่วนสัปดาห์วันคริสต์มาสนี้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรได้เคียวอันนี้ไปนะครับ สีแดงแล้วก็เป็นลายอะไรอะเกล็ดหิมะนะครับ เท่มากเลยนะครับ เจ๋งมากเลยนะครับ คือของมันต้องมีเลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ เติมเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
I always remember.
เพชรก็ได้ไปเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ
I always remember.
อยู่ในเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์สีสันถือว่าใช้ได้เลย สวยเลย แล้วก็ร้านค้าแห่งโมโคนะครับ ตอนแฟชั่นฮันเตอร์ดากอนนะครับ ก็มีชุดผู้ชาย แล้วก็ skin ปืนถาวรนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ แต่ชุดในตู้ชุดอื่นนี่ก็เป็นของเก่านะครับ อันนี้ก็ของเก่านะครับ แต่ว่านานๆมาทีนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ชุดอันนี้ครับ เหมยฟางปิดตาอันเนี้ย อันนี้ก็ rare นะครับ แล้วก็ skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มัสอันนี้นะครับ แล้วก็ยังมี skin ice wall คริสต์มาสอีกนะครับ ก็เป็น skin เก่านะครับ ผมเอาอะไรดี ชุดหรือว่า skin ปืน ส่วนตัวของผมเอาเป็นปืนฟาร์มัสนะครับ แล้วก็หัวนี้นะครับ เห็นสตรีมเมอร์บางคนเขาใช้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นหัว rare หรือมันไม่ rare นะครับก็เดี๋ยวเอาสองอันนี้แล้วกัน ตัวชุดเฉยๆนะครับ ผมไม่มี skin ปืนฟาร์มัสดีๆด้วยไง ก็เลยต้องเอานะครับ เอ็ก เอ็ม แปด ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าฟาร์มัสผมไม่มีเลยไง skin ฟาร์มัสอีโวเมื่อไหร่มันจะมาสักทีนะ ที่อัพอัพขั้นได้อ่ะ อือหือ เก้าเพชรมันก็ออกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ กิจกรรมนี้ของในตู้บอกเลยว่ามันไม่ดีเลยนะครับ มีชิ้นส่วนความทรงจำแล้วก็ กล่องสุ่ม skin ปืนนะเปรียบเทียบกับเพชรที่เราเสียไป ก็ไม่โอเคเลยครับ จี เอ็ม น่าจะปรับของในตู้เพื่อกิจกรรมพวกนี้หน่อยนะครับ เห็นไหมได้กล่องเนี่ย คือมันออกอันสุดท้ายอยู่แล้วไหมผมว่า คือร้านค้าแห่งโมโครอบนี้ผมว่าของมันดีนะครับ แต่ว่าของในตู้อย่างอื่นมันไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย มาเลยนะครับ ลูน่าไลท์นะครับ ฟาร์มัสอันนี้นานมาแล้วนะครับ ผมไม่มีเลยนะครับ เมื่อก่อนนักแข่งเขาใช้กันนะ โอ้โห ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ อีกครั้งหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ย ผมขอผ่านดีกว่านะ ใครสนใจกิจกรรมนี้ก็จัดเลยนะครับ ผมหมดไป เก้าร้อย กว่าเพชรเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กิจกรรมหนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันนะครับ ก็เป็นตู้สุ่มได้ skin เขาเรียกว่าอะไรนะ แอร์บอร์ดหรืออะไรใหม่อะ ที่เป็นเหมือนเพิร์ Skywing อะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้ถัดจากอันล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็น skin ม้าใช่ไหม อันนั้นม้าผมก็ไม่ได้สุ่มนะครับ ไม่มีตังค์ อันนี้น่ารักมากเลยนะครับ ใครที่เป็นสายเก็บสะสมของน่ารักหรือว่าสาวๆนี่ ของมันต้องมีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ มาในรูปแบบกิจกรรมตู้สุ่มแปดที การันตีกินเกลือเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกของที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้น แล้วก็สุ่มของที่เหลือ ของในตู้ผมก็ไม่มีเลยเลยนะ skin มี skin สัตว์เลี้ยงอย่างเดียว เนี่ย ชิ้นส่วนความทรงจำกับกล่องสุ่ม skin ปืนเนี่ยมาอีกทำไม ของในตู้ถ้าเราเหมาหมดนะ ก็จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ก็ถือว่า ไม่ถึง สองพัน นะ โอเคอยู่นะครับ รับได้อยู่นะครับ คือปกติเนี่ย สองพัน สองพัน กว่าเนี่ย ผมว่ามันแพงไปนะครับ จี เอ็ม พันกว่าน่าจะโอเค ก็ผมว่าผมเอาชิ้นส่วนความทรงจำออก มันจะเกลือนะครับ สังเกตดูนะ ถ้าเราเอาของแบบ กากๆออกอะ มันจะออกเกลือๆนะ เหมือนเครื่องมันล็อกไว้อะ เพื่อนๆลองสังเกตไหม เดี๋ยวคราวหน้า ผมเอาของดีๆออกดีกว่า ดูที่ว่ามันจะไม่เกลือหรือเปล่า เนี่ย มันก็ผมว่ามันออกอันสุดท้ายอะ อันนี้ผมสุ่มถัดจากกิจกรรมอันเมื่อกี้เลยนะ ที่สุ่มฟาร์มัสนะ ฟาร์มัสมันดวงดีไปแล้ว กิจกรรมนี้ผมว่ามันเกลือแน่นอน มัน สุ่มเลทสุ่มอะ ผมว่าถ้ามันสุ่มมาดีอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันจะไม่ดีไง เพื่อนๆไม่รู้สังเกตกันหรือเปล่านะครับ drop rate มันจะเปลี่ยนไปอ่ะ อื้อหือหน่อยเดียว อันนี้ก็นานแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดมันนานแล้วนะ ไอ้หมวกอันเนี้ย อือหืออันนี้ผมก็ไม่มีนะครับ เป็นอะไรกระเป๋าหรือเปล่าเพื่อนๆ อือหือสุดยอดไปเลย ชุดนี้ผมก็ไม่มีนะครับ เขามีกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว มันมีอีกชุดหนึ่งที่คู่กันรู้สึกเป็นชุดผู้หญิงนะ ชุดผู้หญิงผมจะมีเปล่าไม่แน่ใจ สุดยอดไปเลยตรงไหนเนี่ย จี เอ็ม โอ้โห ได้มาครอบครองแล้วนะครับ ก็ พันเจ็ดร้อย กว่าเพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เอ้ย มันมีตัวท่าทางเข้าเกมมาด้วยนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กินเกลือแน่นอนโต๊ะสุ่มแปดที นี่นะครับ ท่าทางก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เท่อยู่นะ เดี๋ยวกดใช้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับตัวไอตัวเนี้ย ไอ จิงเกอร์เบลเนี่ย เราหน้าเกาะรอตรงเนี้ย เราสามารถขี่ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาเพื่อนเขาแจกของเราก็อดนะ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ บินไปบินมาวืดวืดวืด หรือว่าคนอื่นเขายังไม่มี หรือว่ามันขึ้นได้ทีละคนนะ มันไม่เห็นเจอคนอื่นเลย อันนี้ผมมาสุ่มวันแรกเลยนะครับ แต่ว่ามาสุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ ของวันแรกนะครับ กิจกรรมมันเข้าวันแรกผมก็มาเลยนะ ปกติผมจะไม่ค่อยสุ่มกิจกรรมวันแรกๆไง เพราะว่าอะไรล่ะครับ ผมไม่ค่อยมีตังค์เติมเพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวผมอัดยาว อัดคลิปยาวไปจนอยู่ในเกมดีกว่านะครับ ว่าอยู่ในเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok คลิปสั้นที่เขาลงกันแล้วนะครับสตรีมเมอร์เขาเอามาลงอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีตัวไอ้นั่นบินไปบินมา ตึ้งตึ้งตึ้ง ถ้าใครได้ยินเสียงมันจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ สายสะสมหรือว่าสาวๆนี่บอกเลยว่าต้องมีเลยนะครับ คือมีติด ไอ ดี ไว้มันก็เท่ๆนะ เนี่ย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ผมไม่ชอบเพิกสกายวิงก็ตรงที่ว่ามันลงช้านะครับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ เปรียบเทียบกับตัว Airborne เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ แล้วก็ Merry Christmas นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้จะ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe BPLAYTOYS ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ